สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคฮานอยเด็ด วันนี้วันที่ 5 เดือน 5 ปี 65 นะครับ เราจะมา ให้ วันนี้เชฟหนุ่มจะลงให้ 2 คลิปนะครับ คลิปแรกก็จะเป็นมัดรวมสีนอยคลิปที่ 2 ก็จะเป็น โค้งสุดท้ายฮานอยเด็ด 4 คู่นะครับ ก็มาชมครับงวดแรกวันนี้ก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาลองดูครับงวดแรกเนาะ4คู่เด็ดวันนี้ คู่แรก จัดไปที่ คู่แรกนะครับผม จัดไปที่ 0 1 ครับผม คู่แรก 0 1 ครับ คู่ที่ 2 0 2 นะครับผม และคู่ที่ 3 ก็คือ 0 7 ส่วนชุดคู่ที่ 4 ก็จะเป็น เด็ดที่ 2 7 ครับผม 4 คู่เด็ดวันนี้ ก็ลองดูครับใครชอบ น้อยๆ 4 คู่เน้นๆ เชฟหนุ่มจะ ชอบ 4 ชุดนี้ก็ลองดูนะครับใครที่เพื่อเอาไปเป็นแนวทางเนาะงวดแรก ขอให้มันหมานปังๆนะครับผม ฮานอยเชฟหนุ่มจะลงให้อย่างนี้ ทุกๆวันจะลองดูนะครับลองดูสัก 3-4 วันดูว่ามันจะเข้าไหม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นสูตรคิดคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็เชฟหนุ่มก็ทำเป็นสถิติตัวเลขเนาะ <coughs> วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับมาเร็วเค็มเร็วโค้งสุดท้ายฮานอยเด็ด4คู่ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ